พวกเราจะ มาตามคำเรียกร้องนะครับผม สุริยะลอยเย็นทำคลอยลอยลาบหน้าหมู่วิหกนกกาต่างก็บินและชลาสู่รัง มองดูสักุณีมีคู่ชีวิตและสุขใจเสียจัง รักเรามาจางมีความหวังรักจริงไม่มีลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เล่นเพลงแหลกคนก็ต้องนะพี่น้องเอ้ย จ้ะ อะ โอ้หนอดวงชะตาวาสนาละคงไม่ถึงเธอ